สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูก้านนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะค่ะ ในยุคสถานการณ์โควิดนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆนะคะ ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เองจากที่บ้านนะคะสำหรับคลิปครูในวันนี้นะคะ ก็ครูก็จะให้ความหมายและให้ตัวอย่างนะคะ สุดท้ายปิดท้ายคลิปนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำ mission ส่งคุณครูในไลน์กลุ่มม สาม นะคะ วันนี้ครูมีผู้ช่วยของครูนะคะ พูดคนเดียวแล้วมันเหงาค่ะ ผู้ช่วยตัวน้อยๆของครูนะคะ เดี๋ยวขอตะโกนเรียกก่อนนะคะ เนสโก อ่า นี่คือผู้ช่วยของเราในวันนี้นะคะเนสโกจั
ค่ะ เย้
งจากเรื่อง
ดาบพิฆาตอสูรค่ะ
โอเค จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะ วันนี้เนสโกะจะงดคาบไม้ไผ่หนึ่งวันค่ะ เพื่อที่จะมาพูดกับพวกเรานะคะ เนสโกะจ๋าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สนามเด็กเล่นค่ะ
สนามเด็กเล่นนะคะ อ่ะ เนสโกะลองบอกหน่อยสิคะว่าสัตว์แต่ละชนิดมีที่อยู่แตกต่างกันหรือไม่
แตกต่างกันค่ะ
อย่างไร
เพราะว่าปลาอยู่ในน้ำนะคะ ส่วนนกก็อยู่บนต้นไม้นะคะ ทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ
อ่าสิ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีแหล่งที่อยู่แตกต่างกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาสำรวจสิ่งมีชีวิตในแต่ละบริเวณในแต่ละพื้นที่นะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเนสโกะบนต้นไม้มีอะไรอยู่บ้างอะ
มีมด นกกระรอกค่ะ
มดนกกระรอกนะคะ ก็ศัพท์วิชาการนะคะ มีมดมากกว่าหนึ่งตัวเราเรียกประชากรมดนะคะ ประชากรนก ประชากร
กระรอก
กระรอกนะคะ ประชากรชนิดนี้นะคะ เรียกรวมว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วถ้าประชากรทั้งสามชนิดนี้มาอยู่รวมกันบนแหล่งที่อยู่เดียวกันก็คือ
ต้นไม้
ต้นไม้นะคะ ก็กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีความสัมพันธ์อยู่บนแหล่งที่อยู่เดียวกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เราจะเรียกรวมว่าระบบนิเวศค่ะปลาเนี่ยเป็นเรียกว่าระบบนิเวศได้หรือยังคะ
ยังค่ะ
อ่าเพราะอะไรคะ
เพราะว่ายังไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในตู้ปลาค่ะ
อ๋อยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในตู้ปลาจึงยังเรียกว่าระบบนิเวศไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้อันนี้มีสิ่งมีชีวิต อยู่ใน น้ำก็คือปลาทองนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้เรียกว่าระบบนิเวศได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าทำไมล่ะคะก็มีสิ่งมีชีวิตแล้วนี่คะ
เพราะว่ามีปลาทองอยู่แค่ ชนิดเดียวค่ะ
ชนิดเดียวนะคะ ระบบนิเวศต้องประกอบไปด้วยกลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งต้องมีสิ่งมีชีวิต
มากกว่า สองอย่างขึ้นไปค่ะ
ถูกต้องค่ะ จึงจะเรียกว่า
ระบบนิเวศได้
เลิศมาก โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาจัดระบบนิเวศในตู้ปลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกนี้มารวมกันแล้วดูซิว่าจะเรียกว่าระบบนิเวศได้หรือเปล่านะคะ
อันนี้เป็นสาหร่าย
สาหร่าย ชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ ฝากพี่ๆมสามไปช่วยหาให้ครูหน่อยนะคะว่าชื่อต้นนี้ชื่อว่าอะไร อ่ะ อ่ะแค่นี้ก่อนอ่ะใส่น้ำลงไปแล้วมีต้นไม้จริง ตลกเนาะ เนสโกะจ๋านี่เรียกว่าระบบนิเวศได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะก็มีสิ่งมีชีวิตแล้วนะ
เพราะว่ายังไม่มีปลาค่ะ
ยังมีสิ่งมีชีวิตแค่เพียง
อย่างเดียว ต้องใส่ปลาลงไปก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่ปลาลงไปก่อนเราเรียกระบบนิเวศได้หรือยังคะแบบนี้
ได้แล้วค่ะ
อ๋อเราเรียกว่าระบบนิเวศได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ มีปลาทองหนึ่งชนิดและต้นไม้หนึ่งชนิดนะคะโอเคเราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ละ เราจะเพิ่ม
เราจะเพิ่ม
ระบบนิเวศในตู้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราเรียกว่าระบบนิเวศได้แล้วใช่หรือไม่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามันมีสิ่งมีชีวิตมากกว่า สองอย่างขึ้นไปค่ะ
เพราะว่ามันมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปได้แก่
ปลาทอง แล้วก็มีสาหร่ายด้วยค่ะ
สาหร่าย
แล้วก็ปลาหางนกยูงค่ะ
อ่าก็ทั้งสามอย่างนี้เราเรียกรวมว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตซึ่งอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่เรียกว่า
น้ำ
อ่าอยู่ในน้ำนะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันเราจะเรียกรวมว่า
ระบบนิเวศค่ะ
อ่าถูกต้อง ค่ะวันนี้คุณครูก็ได้อธิบายความหมายของระบบนิเวศพร้อมกับยกตัวอย่างให้เรียนดูแล้วนะคะวันนี้เนซุโกะนะคะได้พานักเรียนไปสำรวจระบบนิเวศใกล้ๆบ้านของเนซุโกะนะคะค่ะสำหรับภารกิจของนักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะไปสำรวจระบบนิเวศที่เรียนสนใจนะคะภายในบ้านของนักเรียนหรือใกล้ๆบ้านของนักเรียนนะคะนักเรียนอาจจะถ่ายรูปนะคะหรืออัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆส่งมาให้ครูที่ในไลน์กลุ่มมสามก็ได้ค่ะนะคะถ้าใครเลือกถ่ายรูปนะคะก็ให้เรียนอธิบายนะคะอธิบายรูปภาพสั้นๆนะคะเช่น ระบบนิเวศประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อยู่ในแหล่งที่อยู่ตรงไหนนะคะ หรือถ้านักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนก็สามารถถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้วก็พูดอธิบาย ภายในคลิปเลยนะคะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มม สามนะคะ คุณครูจะรอชมผลงานของนักเรียนนะ วิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้ารู้จักคิดวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องง่าย
หนูทำได้พี่ๆทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ
วันนี้เราสองคนลากันไปก่อน บ๊ายบาย